จะเสียปัจจัยเท่าไหร่ไม่ว่าขอให้ได้ทำบุญในพระบรมพุทธศาสนาของเรานะครับบำรุงทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป
รอบที่สองนะครับองค์กฐินร่วมแม่บุญ รอบที่สองก็ผ่านไปนะครับเหลือหนึ่งรอบนะครับ ครับพ่อแม่พี่น้องที่ใจบุญใจกุศล ก็ รอบสนุกสนานนะครับเพราะว่าอากาศก็ไม่ร้อนไม่หนาวนะครับ ครับก็มีพ่อแม่พี่น้องก็ได้มาร่วมนะครับเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีวัดทะเลของเราก็มีแม่อุ่นบ้านโป่งนะครับ ร้อยบาท พ่อสอน บ้านหนึ่งชุด พร้อมครอบครัวสองร้อยบาท ไม่ออกงานนะครับผู้ประสงค์ไม่ออกงานนะครับสองร้อยบาทสมใจเพียงสูงเนินนะครับหนึ่งร้อย บาทนะครับ งบประมาณต่อวันหัวน้องโอบ้านโป่งสองร้อยบาทจันทสอนอินโตานะครับ บ้านโป่งนะครับสุศิลา สุรินบ้านทะเล ร้อยห้าสิบนะครับ พ่อ ตะวันแม่น้อยนะครับมะลิซ้อนนะครับพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทก็อนุโมทนาสาธุนะครับกับพ่อแม่น้องที่ใจบุญใจกุศลได้มาร่วมนะครับเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีวัดทะเลของเราครับไม่ว่าห้าบาทสิบบาทนะครับก็เป็นบุญกุศลนะครับที่ท่านได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับกฐินสามัคคีวัดทะเลของเรา ร้อยบาท เด็กชายจิรวัฒน์นะครับเด็กชายยุทธนกร กล่องสูงเนินหนึ่งร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับ
เรียนเลยนะจ๊ะ อ้าวมาแล้วมาแล้ว อ้าวโหรับหน่อยคุณสกเออ โอ้ ว้าย อ้าวเอาเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครบรอบที่สามแล้วอนุโมทนาสาธุโอ้คนเต้นก็เต้นจังเนาะ <laughs> คุณมักเต้นเนาะอยู่จังได้คอยเสียงเพลงก็ได้เต้นก็สบายใจได้บุญเออบุญหลายบุญหลาย เออ ก็ขอบคุณเครื่องเสียงของเรานะรถแห่ของเรานะครับที่ได้มานำขบวนแห่กฐินสามัคคีวัดของเราวันนี้ก็ขอให้เจริญเจริญในธุรกิจการงานในธุรกิจของท่านนะครับที่ท่านทำขอให้ โชติช่วงชัชวาล อ้าวเข้ามาเลยครับขึ้นมาเลย อุ้มกฐินต้นกฐินขึ้นมาบนศาลาการประเรียนเลยนะจ๊ะ เครื่องอัฐบริขารบริวารกฐินอ่าขึ้นมาเลยนะขึ้นมาเลยครับอ่า เอามามามาโอ้ยชื่นใจเหลือเกินพี่น้องได้บุญทั่วหน้ากันแห่กฐินสามรอบแต่ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยเออ